สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะเซลล์ใจทออโต้นะครับรถมือ 2 คัดเกตเป็นบุรีครับนะวันนี้ผมจัด Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 S Sport นะครับเอามาแล้ว นานๆจะหลุดมาทีครับพี่นะแล้วเลขไมล์เพียง 71,000 กิโลเท่านั้นเองไมล์น้อยไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรถบอดี้สวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับแล้วคันนี้เนี่ยได้เป็นรถปี 2017 นะครับ 2017 ยังใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้อยู่นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ7ปี 8 4งวดตลอดอายุสัญญา พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างหรือว่า add ไลน์ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับเซลล์ใจใจทออโต้นะครับรีบได้รีบเลยพี่รถสวยไปไวแน่นอนไมล์น้อยๆแบบนี้ฮะนะตัวด้านหน้านะครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะไฟ daytime นะครับไฟตัดหมอกได้ชุดแต่ง S Sport รอบคันเลยนะครับกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับแล้วยังว่างอยู่นะแล้วล้อแม็กเนี่ยได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะสีดำปัดหน้าเงาแบบนี้แม็กขอบ 17 ยางมิชลินนะยางมิชลิน Pilot Sport Five นะครับได้ยางปี 2022 นะครับยางปี 22 นะครับล้อนะสวยๆเดิมๆนะครับยางใหม่กิฟเลยนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับกระจกมองข้างไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวกุญแจเป็น smart keyless ได้กระจกตาโตโยต้าแท้เดิมทุกบานครับพี่นี่รถคันนี้นะผมรับประกันเลยว่ามาไวไปไวแน่นอน กระจกฝั่งคนขับปรับขึ้นลงออโต้ที่เหลือเป็น manual นะครับแล้วก็เสา A น็อตไม่มีขยับนะครับเดี๋ยวมาดูเสา B นะครับเสา B ตัวน็อตเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆเหมือนกัน อันนี้ฝั่งข้างคนขับนะฝั่งข้างคนขับนะครับตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับกระจกพับไฟฟ้าปุ่ม Engine Start เลขไมล์71,902 กิโลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะมีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วย Paddle Shift มีให้นะครับนี่เป็นไงฮะจอเดิมจากโรงงานเลยนะครับแอร์เป็นออโต้นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตให้ใช้ด้วยนี่นะฮะครบเครื่องเลยนะ S Sport ใครหามอยู่ปี 17 จัดมาแล้วนานๆจะหลุดมาทีไมล์น้อยๆแบบนี้คัดเกรดมาให้พรีเมียมสุดๆ แล้วก็ด้านหลังนะครับมีที่เสียบสาย USB ให้ 2 ช่องนะครับตัวเบาะด้านหลังสวยๆตึงๆแบบนี้นะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยเบาะเดิมๆครับพี่ standard โรงงานเลยนะครับในส่วนของตัวไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ LED เลยนะเป็นเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะตอนสตาร์ทจะขึ้นเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหลังนะเป็น Kevlar หรือคาร์บอนสวยๆครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ 2 จุด ไฟทับทิมหลัง 2 จุดท่ออยู่ฝั่งขวานะครับนี่เลย 1.8 S Sport นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับสปอยเลอร์หลังมีให้นะครับตูดเป็ดไฟเบรกด้วย 3 มีให้ครบนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ให้ดูท้ายอีกทีหนึ่งนี่ใครหา S Sport อยู่พี่จัดได้จัดเลยพี่นะจัดได้จัดเลยผมบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนสำหรับคันนี้นะที่เก็บของด้านหลังนะครับค่อนข้างกว้างแล้วก็ลึกด้วยนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมนะครับตัวน็อตเดิมนะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับสวยๆแบบนี้เดี๋ยวดูก่อน ยางอะไรอยู่ครบโอ้ยางเดียวกับตัวรถเลยนะครับอุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบโครงสร้างถังเดิมๆนะครับพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกันโครงสร้าง นี่นะฮะ สวยๆแบบนี้ใครหาอยู่ทักบ้านเขียวมาได้เลยแอดนะครับนะ 0917138864 เซลล์ใจทออโต้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องหน่อยว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับไป มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับ 1.8 นะครับเครื่อง 1,800 แล้วก็ฝากระโปรงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะเหรียญอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็นะมอกนะครับคำเตือนนะครับฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ นะตัว น็อตฝากระโปรงนะครับนี่ฮะแล้วก็น็อตคานน็อตคานไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับน็อตคานใส่กิ๊บเลยนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมนะครับน็อตเบ้าโช้คเดิมๆแบบนี้รอยมาร์กสีโรงงานอยู่ครบ นะตัวน็อตฝั่งด้านขวานะครับแก้มด้านขวานะครับนี่นะน็อตเดิมสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิม นะครับแล้วก็คานด้านหน้านะครับคานด้านหน้าตัวน็อต นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับตัวน็อตหม้อน้ำรอยมาร์กสีโรงงานอยู่ครบ นี่ฮะ รอยมาร์กสีโรงงานอยู่ครบเลย นะฮะฝั่งด้านซ้ายนะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมๆนี่นะน็อตเบ้าโช้ค นะครับไม่มีถอดไม่มีแกะน็อตคานฝั่งด้านซ้ายนะครับใส่กิฟเลย นะครับนี่ฮะห้องเครื่องประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 S Sport รถปี 2017 ครับนะคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ 7 ปี 84 งวดเพียง 7,000 กว่าบาทนะครับ 6 ปีอยู่ที่8,000 กว่าบาทนะครับ 8,000 กว่าบาท 6 ปีนะครับก็จะผ่อนน้อยลงไปอีก 1 ปีนะครับอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะครับได้รถใหม่ 71,900 กิโลไปใช้ครับพี่ๆฮะรถมือเดียวนะถ้าพี่ๆไหนสนใจนะครับติดต่อมาที่เซลล์ใจทอโต้ได้เลยรถยังว่างอยู่พี่นะจัดได้จัดจองได้จองมาไวไปไวแน่นอนผมบอกเลยคันนี้อยู่ไม่ถึงเดือนแน่ๆนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยพี่ๆถ้าสนใจทักมาเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้เซลล์ใจทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับต้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ